สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคย วันนี้จะพามาทำเมนูแซ่บๆนะคะ นั่นก็คือตำหน่อไม้กุ้งสด เมนูนี้รับรองว่าใครกินก็ต้องติดใจนะคะ รสชาติแซ่บนัวตำกินตำขายกันได้เลยค่ะ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของวัตถุดิบกันก่อน ก็จะมีหน่อไม้ พริก มะนาว มะเขือเทศตามชอบนะคะ ถั่วฝักยาว กุ้งสด น้ำปลาร้า ชูรส น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขาม ก่อนอื่นเราก็จะนำหน่อไม้ที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ เอามาลวกกับน้ำร้อน เพื่อสุขอนามัยหรือว่าลดความเปรี้ยวจากหน่อไม้ที่หมักในถุงพลาสติกนะคะทุกคน อันที่จริงหน่อไม้เขาก็ต้มมาแล้วนะคะ ลวกแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้ว ตักขึ้นมานกกับน้ำเย็น พอหน่อไม้เย็นตัวลงแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นตามชอบ แม่ลุงจะไม่หั่นหนาจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวไม่เข้ากับน้ำส้มตำ ถ้าตำกินหลายคนเนี่ย ใส่เยอะๆได้ตามชอบเลยนะคะ อันนี้แม่ลุงก็ตำกินคนเดียวนะ ก็จะใช้หน่อไม้ประมาณนี้ ขั้นตอนในการตำใส่พริกลงไปความเผ็ดตามชอบ แม่ลุงจะตำให้เผ็ดๆเลยนะคะ ผงชูรสตามชอบเช่นกันค่ะ ใส่ลงไปตอนนี้ได้เลย เวลาตำพริกเนี่ยจะได้ไม่กระเด็นเข้าตา ตำกินเองใส่กระเทียมหรือว่าไม่ใส่กระเทียมก็ได้นะคะ แต่ถ้าตำขายไม่แนะนำให้ใส่กระเทียมนะ เดี๋ยวรสชาติจะเซ็งง่าย ตำพริกให้ละเอียดดีเลยค่ะ จากนี้ใส่น้ำตาลปี๊บ ตำน้ำตาลปี๊บให้ละลายดีสักก่อนนะ จะได้ปรุงอย่างอื่นได้ง่ายๆ หลังจากที่ตำน้ำตาลได้ละลายดีแล้วนะคะ หั่นมะเขือเทศส้มแล้วก็มะเขือเทศสีดาลงไป ใส่2ตัวเลยนะ ส้มตำจะได้นัวๆ ใส่ลงไปเยอะๆได้เลยค่ะ น้ำส้มตำเราจะได้เยอะๆด้วย สำหรับมะนาวลูกหนึ่งแม่ลุงจะหั่นหรือว่าฝานบางลงไปใช้1ลูกเลยนะคะ อีก1ลูกจะบีบเอาแต่น้ำ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก ใครที่ตำส้มตำแล้วไม่ค่อยมีน้ำนะคะ ให้เน้นมะขามเปียกได้เลย ประเภทของส้มตำที่เน้นน้ำเยอะๆนะคะ ก็จะมีตำซั่วแล้วก็จำพวกตำเหลา น้ำปลาแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ บีบมะนาวใส่ลงไปอีก1ลูก อันนี้เป็นสูตรของแม่ลุงเองนะคะ ถ้าตำกินหรือว่าตำขายแม่ลุงก็จะตำประมาณนี้ ตำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ให้น้ำมะเขือเทศออกดีเลยนะคะ ส่วนมากแม่ลุงจะตำให้ออกเผ็ดเปรี้ยวหวานนัวนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบกินรสไหนด้วยแหละ ชิมน้ำส้มตำได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบกินรสไหนปรุงได้ตามใจปากเลยค่ะ พอได้รสชาติแล้วใส่เป็นหน่อไม้ต้มลงไป ถั่วฝักยาว ถ้าตำขายนี่แนะนำให้ใส่เลยนะคะ เพราะว่าจะได้ดูเยอะแล้วก็ทำให้สีสันดูน่ากินด้วย ตามด้วยกุ้งสดตามชอบ ถ้าไม่ชอบกินกุ้งสดก็นำไปลวกก็ได้นะคะ ต่อไปแม่ลุงจะไม่ตำแล้วเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องต่างๆจะยุบตัว ใช้ทัพพีคนก็พอค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บบ่ ทางนี้น้ำลายไหลแล้วเด้อ ไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูตำหน่อไม้กุ้งสด หรือว่าตำมะหน่อ สีสันนี้จัดจ้าน รสชาติแซ่บนัวหลายค่ะ รับรองว่าใครทำตามสูตรนี้ก็อร่อย ตำกินตำขายได้ง่ายๆเลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำตามกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับเมลุง ช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ